สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอโอเน็ตข้อที่ 13 นะครับผม กล่องใบหนึ่งบรรจุฉลากทั้งหมด 20 ใบเป็นฉลากหมายเลข1ถึง20 ถ้าสุ่มหยิบฉลากขึ้นมาพร้อมกัน 2 ใบแล้วความน่าจะเป็นที่จะได้ฉลากที่มีผลต่างของหมายเลขบนฉลากเป็น 10 เท่ากับข้อใด
ตัวเลือกที่ 1 1/40 2 1/38 3 1/20 4 1/19 5 1/10 ค่ะ
จำนวนแบบที่สนใจจะมีคู่อันดับ 1 1 11 แล้วก็ 2 12 3 13 ถึง 10 แล้วก็ 20 ครับผม ซึ่งจะมีทั้งหมด 10 แบบดูจากตัวแรกของคู่อันดับจำนวนแบบทั้งหมด หยิบ 2 ใบจาก 20 ใบ จะได้ 2 ใน 20 เท่ากับ 20 คูณ 19 หาร 2 เท่ากับ 190 แบบครับ
คำตอบกับข้อ 4 จะได้ความน่าจะเป็นเท่ากับ 10 ส่วน 190 เท่ากับ 1/19 ค่ะ
ขอบคุณครับ